ทุกคนดูในคลิปนะ เห็นไหมข้างบนน่ะ บนเสาอะ เนี่ยน่ากลัวร่วงมากเลย แต่มันคงไม่ร่วงหรอกมั้ง ยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกัน เสียวหัวจังเลย ทุกคนดูในคลิปนะ เห็นไหมข้างบนอ่ะ บนเสาอ่ะ เนี่ยน่ากลัวร่วงมากเลย แต่มันคงไม่ร่วงหรอกมั้ง ยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกัน เสียวหัวจังเลย
เนี่ยก็คือตามศัพท์ทางวิศวกรรมก็คือเขาเรียกว่าเป็นชิ้นส่วน segment นะครับ เป็นชิ้นส่วนของของพื้นสะพาน ครับผม
ก็ท้ายเนี้ยให้ประชาสัมพันธ์หน่อยคนที่สัญจรมันมาที่เขากลัวมันจะร่วงมาให้พี่ประชาสัมพันธ์หน่อย
ครับก็ขอให้มั่นใจครับว่าเราติดตั้ง ไว้เนี่ยมั่นคงแข็งแรงครับไม่มีไม่มีทางที่จะร่วงลงมาบนพื้นถนนที่ท่านสัญจรแน่นอนครับ
ไอ้แท่นเนี้ยเห็นเห็นบ่อยครั้งในในละแวกนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือเป็นการติดตั้งพื้นครับเป็นเป็นชิ้นส่วนพื้นสะพาน
เป็นสะพานที่จะเชื่อมจากไหนไปไหน
ครับ เป็นสะพานที่จะ ของโครงการมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีครับ
คือขึ้นจากนี่บางใหญ่ไปกาญจนบุรีได้เลย
ขึ้น ใช่ครับใช่ครับ
และเห็นว่าไปไปนครปฐมได้เลยเหรอครับ
ก็จะเป็นโครงการที่จากบางใหญ่นครปฐมสิ้นสุดที่กาญจนบุรีครับ
อ๋อ
ครับเชื่อมสามจังหวัดนนทบุรี นครปฐมกาญจนบุรีครับ แท่งปูนที่เห็นอยู่บนคานนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนของพื้นสะพานนะครับซึ่ง เราจะมีการติดตั้งนะครับยึดกับตัวแท่งเหล็ก ที่ร้อยมาจากคานนะครับยึดกับตัว ชิ้นส่วนพื้นสะพานนี้ เขาเรียกว่า พี ที bar ครับมีอยู่สี่แท่งครับแท่งหนึ่งก็ diameter ประมาณ แปดนิ้วนะครับยึดอยู่แล้วก็มีมีโบลล็อกไว้อยู่นะครับซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะร่วงครับซึ่งมันเป็นวิธีการติดตั้งพื้นสะพานนะครับผม